สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับแม่โบ ChocoDiary นะคะ วันนี้โบก็จะมาแนะนำเครื่องปั๊มนมตัวใหม่นะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายก็คือ Brustra Miracle Go ตัวนี้นั่นเองค่ะ ขนาดเล็กมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับฝ่ามือเนี่ยก็ประมาณเล็กกว่าฝ่ามือโบอีกนะคะ มองเผินๆหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าตัวนี้คือเครื่องปั๊มนมนะคะ เพราะว่าเขาดีไซน์มาได้เล็กกระทัดรัด แล้วก็สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ สีสวยหวานมาก Brustra Miracle Go ตัวนี้นะคะ น้ำหนักแค่ สองร้อย กรัมเองนะคะ เบาถึงขนาดที่ว่าเราสามารถที่จะคล้องคอเราได้เลย มันไม่หนักเลยนะคะ ตอนที่เวลาที่เราปั๊มเนี่ย เราก็สามารถเอาตัวเครื่องปั๊มนมตัวนี้นะคะ ห้อยคอไว้แบบนี้ได้เลย แล้วเราก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆของเราได้อย่างอิสระเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะ เขาก็ยังมาพร้อมกับกรวยปั๊มรุ่นพิเศษค่ะ กรวยปั๊มนมรุ่น hands-free ตัวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะกรวยปั๊มนมรุ่น hands-free ตัวนี้นะคะ ออกแบบมาพิเศษเลยนะ เราสามารถปั๊มนมได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้มือจับหรือว่าไม่ต้องเกะกะเลยนะคะ เวลาที่เราจะทำงานหรือว่าเราจะเลี้ยงลูกเล่นกับลูกต่างๆนะคะทำให้การปั๊มนมของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างโบเองนะลูกสองนะคะ ก็เวลาปั๊มนมเนี่ยมันก็จะมีความลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องดูแลน้องคนเล็กด้วยนะ แล้วก็ต้องหันมาเล่นกับคนพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราใช้กรวยปั๊มนมรุ่นเก่าอ่ะ มันก็จะมีความแบบเกะกะนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาที่เราขยับเคลื่อนไหวมากๆเนี่ย กรวยปั๊มเขาก็จะมีความแบบหลวมบ้าง หลุดบ้าง ไม่แน่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราปั๊มนมได้แบบไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่าพอโบเปลี่ยนมาใช้กรวยปั๊มนมรุ่น hands-free ตัวนี้นะคะ มันก็จะสะดวกสบายกว่าเดิมมากนะ เราสามารถที่จะปั๊มนมไปด้วย แล้วก็เล่นกับลูกไปด้วยได้นะคะ สะดวกสบายมาก แล้วมันก็ไม่เกะกะด้วย ตัวปั๊มนมตัวนี้ก็จะมีความแบบฟิตพอดีกับเต้านมเราเลยนะคะ ไม่หลุดง่ายๆเลยนะ แล้วตัวนี้เขาสามารถเก็บน้ำนมได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราปั๊มนมเสร็จนะคะ เราก็สามารถเขาจะมีรูเล็กๆตรงนี้นะ เราก็เทนมใส่ขวดให้ลูกดื่มได้เลยค่ะ แล้วด้วยความที่เขามีขนาดเล็กขนาดนี้นะคะ เวลาพกพาไปไหนเนี่ยมันก็สะดวกนะ ประหยัดพื้นที่ได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่หนักด้วย อย่างที่โบไปต่างจังหวัดคราวที่แล้วอ่ะ โบก็พกตัวนี้ไปเหมือนกันนะคะ ตัวเดียวนะเอาอยู่เลย
เห็นขนาดเล็กจิ๋วแบบนี้นะคะ แต่ว่า Brustra Miracle Go ตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันการทำงานที่ครบครันมากๆเลยนะ รองรับการทำงานทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ นั่นก็คือโหมดกระตุ้นน้ำนมนะคะ โหมดปั๊ม โหมดรีดน้ำนม แล้วก็โหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตันค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ท่อน้ำนมอุดตันบ่อยๆนะคะ โหมดนี้เนี่ยก็ดีเลยนะคะ เพราะว่าเขามีโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตันให้ด้วยนะ จอตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ แต่ละโหมดเนี่ยเขาก็จะปรับระดับได้นะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยจะเงียบมากเลยนะ เดี๋ยวโบให้ฟังเสียงนะ นี่ค่ะ เสียงแค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปั๊มนมตอนกลางคืนเนี่ยก็จะไม่รบกวนน้องเลยนะคะ
แล้วเครื่องปั๊มนมของ Brustra นะเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ เรื่องของการปั๊มดูดได้นุ่มลึกนะคะ ถนอมหัวนมไม่ทำให้แบบเจ็บหรือว่าเป็นแผลนะคะ ที่สำคัญคือปั๊มได้เกลี้ยงเต้านะคะ แล้วก็มีโหมดการทำงานที่หลากหลายอย่างที่บอกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเครื่องปั๊มนม Brustra Miracle Go ตัวนี้นะคะโบอยากแนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องของฟังก์ชันการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยครบครันอยู่แล้วนะคะ ไม่แพ้ตัวใหญ่เลยนะ แต่ว่าเราจะได้เรื่องของการพกพาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เบาสบายไม่หนักด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเครื่องปั๊มนม Brustra Miracle Go ตัวนี้นะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ Facebook ของ Brustra ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Don't forget to subscribe to my channel. Bye bye.